สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนครับ วันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องมีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆท่านใดสนใจ โทร 090 693 0507 หรือจะเป็นที่ ID Line นะครับ PAO041238 ร้านเรามีบริการเก็บปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ วันนี้มีพระบ้านๆมาให้ชม หลากหลายรายการเหมือนกันนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับพี่ถ้าภาพไม่ชัด หรือว่าอยากดูเพิ่มเติม หรือว่าอยากปิดสามารถทักไลน์หรือโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มาเริ่มกันองค์แรกเลยพี่จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เหรียญที่ 1เป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงปี 17นะครับ นี่พี่ นะครับดูครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเหรียญนี้ผมขอ500พี่ขอ500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญรูปไข่ หลวงพ่อพุ่มนะพี่หลังยันน้ำเต้านะครับ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อพุ่มหลังยันน้ำเต้านะพี่นะ นี่ครับ สวยเลยพี่สวยครับเหรียญนี้ผมขอ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะพี่ นะครับปี2475นะครับ สวยๆเลยพี่ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะพี่ สวยๆเลยครับ พระแก้วมรกตนี่พี่ นะครับ นี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่พระแก้วมรกตผมขอ500พี่500 บาท ต่อมาครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเหม่งนะพี่เสมาหลวงพ่อเหม่งวัดบางสะแกในนะครับ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับดูครับ สวยๆคมๆเลยพี่เสมาหลวงพ่อเหม่ง วัดบางสะแกในนะพี่ ครับ สวยๆเลยพี่ผมขอ500พี่ขอ500 บาทเหรียญต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่ ปี2484ครับ นี่พี่ ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เก่าๆสวยๆหลวงพ่อคงผมขอ500พี่500 บาท นี่ครับเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยพี่ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะพี่ นี่ครับอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่25 2516นะพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อมุ้ยนี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อมุ้ยนี่ครับ นี่พี่ สามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีผมขอ500ครับ500ต่อมาเป็นพระ25ศตวรรษนะพี่ นี่ครับ พระ25ศตวรรษนี่พี่ สวยๆเลยนะพี่นี่ครับ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นะครับ นะครับอันนี้มีเข็มตรงนี้ด้วยนะพี่ นี่ครับ นี่ เก่าๆสวยๆเลยครับ25 ศตวรรษผมขอ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาเป็นชินราชนมโตพี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยครับ นะครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ ชินราชนมโตหลวงปู่สุขนะพี่วันนี้มี2เหรียญครับ นี่ครับ เก่าๆเลยพี่ชินราชนมโตหลวงปู่สุขผมขอ500พี่ ขอ500 บาท เหรียญต่อมาครับก็เป็นเหรียญชินราชนมโตหลวงปู่สุขเหมือนกันครับ นี่ครับ พี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ชินราชนมโตหลวงปู่สุขผมขอ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวง ปู่เอี่ยมพี่ นี่ครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่เจ้าอาวาสองค์เก่านะครับ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเลยพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่หลวงปู่เอี่ยมผมขอ500พี่ขอ500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขพี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า2466นะครับนี่ครับ นี่พี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าผมขอ500พี่500 บาทต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะพี่ นี่ครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปี2484นี่ครับ พี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ นี่ครับ ดูครับ พี่สวยๆเดิมๆเลยพี่หลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือผมขอ500พี่ ขอ500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีพี่ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับพี่ ปี2514ครับ นี่ วัดเขาถ้ำบุญนาค นาคีนะครับนครสวรรค์นี่ นะครับหลวงปู่ศรี ครับหลวงปู่ศรีผมขอ500เหมือนกันพี่500 บาทเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่ นะครับ อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่วัดป่าคำถามนะพี่ วัดป่าถ้ำขามนะพี่จังหวัดสกลนครนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ สวยๆคมๆเลยพี่ นี่ครับ ดูครับ นี่พี่ ดูครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยอาจารย์ฟั่นผมขอ500พี่500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะพี่ นะครับ พ่อแก้วเกสาโลพี่ นะครับ มาคมๆเลยพี่ หน้าคมๆหนังสือคมๆเลยครับ นี่ครับพ่อแก้วเกสาโลนะพี่ นะครับ พระละหารไร่จังหวัดระยองต่อโค้ด156นะพี่ นี่ครับหลวงพ่อแก้วผมขอ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปี03นี่พี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญนี้ผมขอ500เหมือนกันพี่500 บาทเหรียญต่อมาเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะพี่ ครับเหรียญเซงลี่ฮอนะครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ ระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ เซงลี่ฮอนะพี่ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ สวยครับสวยเลยเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมผมขอ500พี่500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออินครับ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะพี่ เหรียญหยดกระสุนนะพี่ สวยๆเลยครับหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะพี่นะ นี่ครับ ดูพี่ สวยๆคมๆกันเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับ พ่ออินวัดโบสถ์นะพี่ ครับหน้าคมๆเลยพี่ผมขอ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อชมพี่หลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ครับหลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์ปี2470นะพี่ กะไหลทองสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อชมนะพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆหลวงพ่อชมผมขอ500 บาทพี่500 บาทเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับสุจินโนวัดดอยแม่ปังนะพี่ หลังพระนเรศวรออกศึกนะพี่ ครับ หลวงปู่แหวน นะครับ เก่าๆเลยพี่นี่ครับหลวงปู่แหวนนี่ครับ วัดดอยแม่ปังนะพี่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นเรศวรชนะศึกนะพี่เหรียญนี้ผมขอ400พี่400 บาทหลวงปู่แหวน เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่ ด้านหลังนะเป็นพระพุทธนะพี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่ ด้านหลังเป็นพระพุทธนะพี่ นะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับหลวงปู่เผือกผมขอ500พี่500 บาท เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเจียมพี่ หลวงพ่อเจียมวัดหนองยาวพี่ ไม่ใช่ครับหลวงพ่อเจียม วัดอินทาสุการามนี่ครับ พี่ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อเจียม นี่ครับ เก่าๆเลยพี่ นี่ครับ ครับหลวงพ่อเจียมนะพี่ รุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะพี่นะ นี่ครับ เก่าๆเลยพี่ผมขอ400พี่400 บาท เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือครับนี่ครับ หลังเป็นยันเก้ายอดครับพี่ นี่ครับ นี่พี่ คมๆเลยพี่หลวงพ่อพรหม นี่ครับ นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่ครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือผมขอ500พี่500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเหนี่ยงพี่วัดสองพี่น้องนะพี่ ครับสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะพี่ นะครับหลวงพ่อเหนี่ยงนะครับ เจ้าคณะแขวง สองพี่น้องนะครับ2468นี่พี่ เก่าๆเลยครับ ดูครับ นี่พี่ ดูครับเก่าๆเลยพี่หลวงพ่อเหนี่ยงผมขอ400พี่400 บาทเหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี19พี่ นี่ครับ นี่พี่พ่อเปิ่นวัดบางพระพี่ นี่ครับ ดูครับ นี่พี่ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระผมขอ500พี่ขอ500 บาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราชหลังพระนเรศวรมหาราชนะครับ นี่พี่ เก่าๆเลยพี่ นี่ครับพระพุทธชินราช หลังพระนเรศวรมหาราชนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ ดูครับ เหรียญนี้ผมขอ400พี่ขอ400 บาทเหรียญต่อมาเป็นเหรียญพระอุปัชฌาย์รอดนะครับ หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะครับ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อรอด นี่พี่ นะครับหน้าคมๆเลยพี่ หลวงพ่อรอดนะครับวัดคลองเขื่อน ปี2482พี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อรอด นี่ครับดูครับ ดูอีกใบหน้านี่คมๆเลยพี่หลวงพ่อรอดผมขอ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาครับเป็นปก8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ ครับ 68รอบปู่ทิมวัดละหารไร่นี่พี่ นี่ครับ ดูครับ สวยๆเลยพี่68รอบปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ จังหวัดระยองนะพี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับดูครับ นี่พี่ สวยๆคมๆเลยพี่ นี่ครับเหรียญนี้ผมขอ400พี่ขอ400 บาทเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะ นี่ครับพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมผมขอ400 บาทพี่400 บาทครับเหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่ปี60นะครับ นี่ครับ2460หลวงพ่อโสธรนะพี่นี่ครับ เดี๋ยวพี่ นี่ครับ โสธรนะพี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับ ดูพี่ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อโสธรนะครับฉะเชิงเทรานะพี่ สวยๆเลยครับผมขอ500พี่ขอ500 บาทเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่นนะพี่อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ เหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่นนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ นะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นผมขอ500พี่ขอ500 บาท เหรียญต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อ พานพี่หลวงพ่อพานรุ่นหนึ่งนะพี่ รุ่นหนึ่งครับหลวงพ่อพานวัด บ้านโป่งกระสังนะพี่วัดเฉลิมราช โป่งกระสังนะพี่2519เลยพี่เก่าๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พ่อพาน นี่ครับ เก่าๆเลยครับหลวงพ่อพาน นะครับวัดเฉลิมราชนะพี่บ้านโป่งกระสังนะครับ สวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่คมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่พี่หลวงพ่อพานหลวงพ่อ500พี่500 บาทเหรียญต่อมาครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะพี่ พ่อพิงค์วัดบ้านแจ้งนะครับนี่ครับ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อพิงค์วัดบ้านแจ้งนะพี่ ปี2493เลย นี่ครับ2493สวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ คมๆเลยพี่ ครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับดูครับ นี่พี่ นี่ครับ เม็ดตายังคมอยู่เลยนะพี่นะ นี่ครับหลวงพ่อพิงค์ วัดแจ้งผมขอ500พี่500 บาทและพี่ๆท่านใดนะครับสนใจอยากจะปิด ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0906930507 นะครับหรือว่าดูภาพไม่ชัดนะครับอยากจะดูภาพเพิ่ม อยากดูภาพเพิ่มอะไรนี้ก็สามารถทักไลน์มาได้ที่ PAO041238 นะครับหรือจะเพิ่ม ที่เบอร์โทรก็ได้นะพี่นะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ร้านจั่นเจาพระเครื่อง วันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ